สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ธนวัฒน์ Channel นะครับ คลิปนี้ผมก็จะมานำเสนอเทคนิคให้กับเพื่อนๆได้รับชมนะครับ นั่นก็คือคีมนะครับคีมของเราครับ ก็จะมี ปลอกนะครับ ตรงด้ามจับนะครับ นี่ครับ แต่ว่าปลอกของเราครับ เวลาใส่ไป ใช้นานๆนะครับเพราะจะหลุดจะหลวมนะครับ เก็บไว้นะครับ เขาหลุดเขาหลวมนะครับ อย่าไปทิ้งนะครับ เรามีวิธีการแก้ไขง่าย ๆนะครับ เพราะบางท่านถ้าปลอกหลุดแล้วก็ อาจจะเอาวางไว้ นะครับ ไม่เก็บนะครับ ก็ทำให้หายนะครับ วันนี้คลิปนี้ผมก็มีวิธีการแก้ไขง่าย ๆ กันเลยนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับ นี่นะครับวิธีการทำนะครับ เราก็จะเอา คีมเรานะครับ ตรงส่วนที่ขาที่เขาหลุดนะครับ เอามาลนไฟแบบนี้นะครับ นะครับเราก็จะเอามาลนไฟให้เกิดความร้อนนะครับ นะครับแล้วก็ลนไว้ครับ ก็พยายามนะครับ เช็คดูนะครับว่า บริเวณที่เราไม่ได้ลนเขาจะร้อนหรือเปล่านะครับ เพราะว่าอาจจะ ร้อนมือนะครับ เวลาเราจับนะครับ นี่ครับทีนี้เหล็กเราก็ร้อนนะครับ เราก็ทำการสวมไปเลยนะครับ นี่นะครับ นี่นะครับ ก็ เรียบร้อยนะครับ ก็รอให้เขาแห้งนะครับ จากนั้นเราก็มาเช็คดูนะครับว่าที่เราสวมไปก่อนหน้านี้ที่เขาหลุดนะครับ ผลจะเป็นยังไงนะครับ นี่นะครับ หลังจากที่เราใช้ความร้อนนะครับ แล้วก็ เอาปลอกเข้าไปสวมครับ ตอนนี้นะครับ แน่นนะครับ ดึงไม่ออกนะครับ นี่ครับก็ สามารถใช้งานต่อได้นะครับ อย่าทิ้งนะครับ ถ้า ปลอกเขาหลวมนะครับ แล้วก็เก็บไว้นะครับ แล้วก็ทำแบบนี้กันนะครับ นี่ครับ ก็สามารถใช้งานต่อได้อีกนะครับ ก็หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์ต่อหลาย ๆ ท่านนะครับ ถ้าชอบก็กดติดตามครับ กดไลค์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ